สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Club Kru พร้อมกับเกม Happy Hog นะครับ Happy คนเลี้ยงหมู วันนี้เราก็ยังอยู่กับกิจกรรมที่ชื่อว่าจับได้ให้เลยนะครับ ซึ่งเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ กิจกรรมนี้ก็เล่นมาแล้ว สาม อี พี แล้วนะครับ ก็ได้แจกหมูไป สามสิบ กว่าตัวแล้ว ครั้งนี้ผมก็ไปสุ่มมาอีกนะครับ ไปสุ่มผสมพันธุ์มาอีกประมาณ สิบ กว่าตัวนะครับ เพื่อเอามาให้เพื่อนๆแย่งกันจับนะครับ ก็จะมีหมูแตกต่างกันไปนะครับ ยิ่งตอนนี้ยิ่งจะมีกิจกรรมหมูเจนสองมาด้วยนะครับ หมูเจนสองก็พวกหมูกระต่าย หมูกล้วยนะครับ หมูสเก็ตนะครับ ทวิตตี้สไปซี่อะไรนี้ แล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหมูทุกตัวก็น่าสนใจนะครับ สำหรับใครที่มีหมูน้อยๆอยู่ก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ท้ายคลิปก็ไปดูนะ ส่วนกติกาก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ยังเหมือนเดิม กติกาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือผมจะบอกกติกาก็คือข้อหนึ่งให้ แอด ยู ไอ ดี ที่กำหนดให้นะครับ ซึ่งผมบอกแล้วว่าอยู่ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็อย่าไป แอด ยู ไอ ดี อื่นนะ ไม่เจอกันนะครับ ข้อสองนี่ก็คือให้เข้าร่วมกิจกรรมตามเวลาที่กำหนดให้นะครับ กิจกรรมสำหรับ อี พี ที่สี่นี้ผมให้ที่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาก็คือ สี่ทุ่มนะครับ มาให้ทัน ส่วนข้อสามนะครับ ผมจะรับแอดเพื่อนก่อนเวลา แอดมาเมื่อไหร่ผมจะกดรับทันทีนะครับ แอดมาเมื่อไหร่ผมกดรับทันที ก็แอดกันมานะครับ ใครอยากได้หมูใครมีหมูน้อยก็เข้ามานะครับ ส่วนข้อสี่ก็คือคนร่วมสนุกนะครับ ต้องเลเวลน้อยกว่า สี่สิบห้า นะครับ มากกว่า สี่สิบห้า ผมขออนุญาตไม่รับแอดนะครับ เห็นใจคนที่มีหมูน้อยเลเวลน้อยด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้าครับ กิจกรรมในแต่ละครั้งจะมีหมูให้จับอย่างน้อย สิบ ตัวนะครับ จะเป็นหมูที่อะไรก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ว่าผมส่งอะไรไปนะครับ สิบ ตัวนะครับ อาจจะมีหมูกรอบทองด้วยก็ได้นะครับ ส่วนข้อหกมีเวลาให้จับหมู ห้า นาทีนะครับ หลังจากนั้นผมจะให้อาหารทันที ซึ่งเวลาแค่นี้แป๊บเดียวก็หมดแล้วครับหมูนะ เดี๋ยวคลิปผมยาว ถ้าให้จับนานเดี๋ยวคลิปยาวนะครับ ส่วนข้อเจ็ดก็คือหลังหมดกิจกรรมแต่ละรอบผมจะทำการลบเพื่อนออกทันทีนะครับ ขออนุญาตลบ เพราะว่าผมจะเตรียม ยู ไอ ดี ไว้เล่นเกมครั้งต่อๆไปนะครับ ขอลบแล้วค่อยแอดมาใหม่เมื่อผมให้ ยู ไอ ดี ใหม่นะครับ ก็กติกาก็เหมือนเดิมประมาณนี้นะครับ ก็แอดกันมา ตอนนี้ก็ปล่อยหมูไปเรื่อยแล้วครับ ก็มีบางหมูไป แล้วก็คำแนะนำอ่ามีหมูสีแดงด้วยนะ คำแนะนำนะครับ ผมมีคำแนะนำเพิ่มด้วย ข้อหนึ่ง ถ้าถึงเวลาแล้วหาหมูไม่เจอให้กด refresh นะครับ เพราะหมูตัวที่ผมปล่อยอาจจะโดนจับไปแล้วนะครับ ดังนั้นก็ให้กด refresh นะ แล้วก็ข้อสอง เมื่อจับหมูได้แล้วควรกลับไปที่ฟาร์มเพื่อให้อาหารป้องกันการโดนขโมยต่อนะครับ แต่ถ้าอยากจะอยู่เล่นต่อก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมแนะนำให้กลับไปที่ฟาร์มตัวเอง นะครับ แล้วข้อเพิ่มเติมครับ ข้อเพิ่มเติมข้อสามควรเตรียมเหรียญทองเพื่อมาจับหมูอย่างน้อยหนึ่งล้านเหรียญทองนะครับทำไมต้องหนึ่งล้าน เพราะอาจจะเจอปีกขาวแล้วจับไม่ติดมีจนนะครับ จับ ปีกขาวไม่ติดมีจนนะครับ แล้วก็สำหรับกิจกรรมจับได้ให้เลย อี พี ที่สี่ เริ่มจับหมูเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาก็คือสี่ทุ่ม ถามว่าทำไมมาดึก ผมต้องให้เวลาคนที่ แอดมาหรือว่าเพิ่งดูคลิปด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ว่างทำคลิปขนาดนั้น คลิปเนี้ยที่จริงผม อัดตั้งแต่ เมื่อวานแล้ว หมายถึงว่าตัวคลิปแล้วก็ ยู ไอ ดี นะครับ ก็คือเลขตามนี้เลย แอดกันมานะครับ ก็เดี๋ยวพูดต่อ คลิปนี่ผมอัดทุกครั้งที่ผมเล่นเล่นกิจกรรม ดังนั้นแต่ผมมาใส่เสียงทีหลัง นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องหาเวลาว่างเพื่อมาใส่เสียง ที่จริงผมก็อยากปล่อยคลิปเร็วอยู่แต่ว่า เดี๋ยวครั้งต่อไปก็อาจจะเร็วขึ้นนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ถ้าใครคิดว่า คลิปนี้กิจกรรมนี้มีประโยชน์มีเนื้อหาสาระสนุกสนานนะครับ ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดว่าผมจะ ให้เพื่อนเล่นกิจกรรมตอนไหน อาจจะไม่ใช่สี่ทุ่มแล้วก็ได้นะครับ เพราะแต่วันนี้ที่ให้สี่ทุ่มเหมือนเดิม เพราะผมทำคลิปช้า ผมก็เลยให้เวลา สอง ชั่วโมง เพื่อในการ ดู ยู ไอ ดี แล้วแอดมานะครับ ครั้งต่อไปอาจจะไม่ใช่สี่ทุ่มแล้ว ดังนั้นให้ทุกคนกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงสำหรับ อี พี ที่สี่ จับได้ให้เลย ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน อี พี ที่ห้าครับ